ไม่ขายครับไม่ขายเราไม่ขายทุเรียนบน Facebook ครับ อย่าตกใจทุเรียนเรายังขายอยู่ครับ ผมยังขายอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราไม่เคยและไม่ขายบนแพลตฟอร์ม Facebook
TikTok และ Instagram ไม่มีนะคะ
พวกมิจฉาชีพพวก call center เนี่ยนะครับผมกำลังระบาดมาก เอารูปเอาหน้าเอาคลิปของเราไปโพสต์ ดูเหมือนเป็นเพจขายทุเรียน แต่จริงๆแล้วปลอมทั้งสิ้น อย่าไปเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนๆตีว่าปลอมทั้งสิ้น แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเพจ Facebook อันไหน TikTok อันไหนเนี่ยเป็นของจริง ไม่มีครับผมย้ำนะฮะ ไม่มี ถ้าเกิดคุณหลงเข้าไปเพจไหน แล้วกำลังทำการสั่งซื้อทุเรียนอยู่ คุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกครับ
ย้ำนะคะไม่ว่าจะสั่งซื้อทุเรียนเพจไหนนั่นหมายความว่าปลอมโดนหลอก
เพราะเราขายที่นี่ที่เดียวครับ ทาง ไลน์ เท่านั้น เข้าไปที่ ไลน์ นะครับ search หาพิมพ์ at sign K H E I C H A N และคุณจะเจอ at เขยจันท์ แอดเป็นเพื่อนได้เลย อันเนี้ยจริงที่สุด เพราะขายอยู่ช่องทางเดียวครับ และเพื่อเป็นการเช็คให้ชัวร์ว่าเราไม่ถูกหลอกครับ โทรมาก่อนเลยครับผมโทรมาคุยกับแอดมินของเราที่ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า ห้า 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 แปด ห้า และเวลาจะโอนเงินครับ บัญชีที่คุณจะโอนเงินไปต้องเป็นบัญชีบริษัท Bodhi House Company Limited หรือภาษาไทยก็คือ Bodhi House จำกัด จะไม่มีชื่อส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นนายนางนางสาวไม่มีครับ หรือจะเอาแบบชัวร์ๆกันไปเลย มาเจอกันแบบตัวเป็นๆครับ สามารถซื้อจากมือของเราได้เลย เพื่อจะได้รู้ว่าเนี่ยของจริง
แพ็คกันสดๆเลือกเนื้อกันตรงหน้าบูธกันไปเลยค่ะที่เซ็นทรัลชลบุรีวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ เซ็นทรัลชลบุรี ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ